สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel BKFOREVER วันนี้เราก็มาอยู่กันในช่วง BK WEAR นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาทำการ unbox กล่องรองเท้าจากทาง Nike นะครับ ซึ่งเป็นตัวที่ drop ในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาเนาะ เราไปชมกันเลยนะครับว่าเจ้ารองเท้าในกล่องนี้นั้นเป็นรุ่นไหน สีอะไรนะครับทำการแกะกล่อง ตัวนี้ก็เพิ่งมาส่งเมื่อเช้าเลยนะครับ ยังไม่ได้แกะ ยังซิงๆอยู่เลยเนาะ ก็ทำการแกะกล่องสักครู่หนึ่ง ก็รถสำหรับรถนี้เหมือนจะมาเยอะนะครับ มีคนกดได้เยอะเหมือนกัน ส่วนรถที่ของมาน้อยๆก็คือนกกันทั่วหน้านะครับเปิดออกมาแล้ว โอ้โห ไม่ได้สั่งนานนะครับ แกะกล่องที่ห่อมาให้นะครับ มีเป็นของ Nike เลยเนาะ มีโลโก้ Nike แล้วก็ just do it นะครับ สโลแกนของ Nike เนาะ อ่า เปิดออกมา ก็จะมีนี่นะครับ เป็นกระดาษที่แถมมาเนาะ รายละเอียดต่างๆนะครับ ครับประมาณนี้เนาะ จะมีแถมมาให้ทุกกล่องเลยนะครับ นี่นะครับ เป็น Air Jordan เนาะ ตัวนี้เป็น Air Jordan วัน นะครับ เดี๋ยวขอแกะดีๆก่อน กล่องมันใหญ่เกิน อึ๊บ โอ้ย แกะออกมาเรียบร้อยแล้วนั้น อ้อย นี่ก็จะเป็นกล่องสำหรับรองเท้าตัวนี้นะครับ ก็ไปดูรายละเอียดรอบๆกันเลยนะครับ นี่นะครับ ทางด้าน ทางด้านหน้านั้นก็จะมีโลโก้จัมแมนนะครับ สีทองเนาะ ด้านข้างด้วยนี่ ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นเบอร์นะครับ เป็นตัวนี้เป็นไซส์สิบเอ็ดนะครับ ผมใส่ไซส์สิบเอ็ด นี่ก็จะเป็นสี Black Gym Red White อะไรเงี้ยเนาะ เป็นโค้ดรหัสของตัวรองเท้านะครับ Air Jordan วัน Mid นะครับ ก็ไปเปิดดูข้างในกันเลย เปิดออกมาก็จะเจอกับกระดาษเบอร์ยี่สิบสาม เทเดม นี่ก็จะเป็น รองเท้าที่เราได้สั่งมานะครับ อืมเดี๋ยวก่อนนะ นี่จะเป็น วันมิดตัวนี้นะครับ ก็สีตัวนี้ก็จะเป็น สีตัว banned เนาะ โอ้สวยมาก เป็นสี ดำตัดกับสีแดงนะครับสำหรับตัวรองเท้าแล้วก็มี พื้นรองเท้าเป็นสี แดงกับขาวเนาะ นี่นะครับ อ๋อสวยนะครับสีนี้ก็จะเป็นสี ที่เรียกว่าไงนะคือ เหมือนจอแดนจะใส่เล่น แล้วโดนแบนตัวสีนี้นะครับ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ นี่สีแดง แดงดำอีกคู่หนึ่งนะครับ พอกล่องเราไม่สนใจแล้วนะสนใจรองเท้าดีกว่า เก็บไปก่อน นี่นะครับ อาจจะมองไม่เห็นเดี๋ยวปรับลงมาหน่อย นี่ สี สวยมากนะครับ ก็ ด้านหน้า ตัวนี้จะเป็นสีแดง ตัดกับสีดำรอบหมดเลยนะครับมี สีแดงแสงด้วยแล้วก็ โลโก้ Air Jordan Swoosh สีแดง นะครับ ตัวลิ้นรองเท้าก็จะมี โลโก้ Jumpman แล้วก็เขียนว่า Air นะครับ ด้านในก็เหมือนปกติเนาะ Air Jordan ทั่วไปนะครับจะมีโลโก้ Jumpman อยู่ ด้านใต้อ่ะ ก็พื้นรองเท้าเป็นสีแดง สีมันแจ่มจริงๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะแกะให้ดูป้ายนะครับข้างใน อาจจะมองไม่เห็นนี่ จะเป็นป้ายเห็นด้วยไหม เบอร์สิบเอ็ด ยู เอส ก็มีรหัส รองเท้า วันที่นะครับ อืม เหมือนจะผลิตปี สองพันยี่สิบ หมดเลยเนาะ ใช่ไหม คร่าวๆประมาณนี้นะครับก็ด้านใต้ จัมแมนสีแดง น่าจะเห็นกันเนาะในนี้ ดูยากนิดนึงนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งสี ที่น่าสะสมนะครับสำหรับสายสะสมแล้วก็ สายใส่เหมือนกันเนาะคือมันสวยมากนะครับ ควรมีเนาะสำหรับสีคู่นี้ สำหรับ คนที่ชอบ ใน Air Jordan นะครับเป็นสีที่มีความคลาสสิกอยู่ในตัวนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับสำหรับรองเท้า สีตัวนี้เนาะ Jordan วัน Mid ตัวสี red and black หรือ banned นั่นเองนะครับ ก็ ถ้าใครชอบอย่าลืมกด Like กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ BKFOREVER เจอกันครับ